สี่ราศีโกยเงินโกยทอง ร่ำรวยส่งท้ายปี จะได้เงินก้อนใหญ่ มีโชคลาภมาเยือน ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สี่ราศีรวยเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่ำรวยมีเงินก้อนส่งท้ายปี ดวงการเงินมีข่าวดี มีโอกาสสมหวัง ได้เป็นเงินหรือของขวัญแบบไม่คาดคิด ได้แก่ ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ชาวราศีมีน ชีวิตวุ่นวายหน่อย แต่พอมองที่กระเป๋าสตางค์ก็ชื่นใจ พอพบกับเงินจำนวนมาก มีเงินทอง มีของขวัญ มากมายรอคุณอยู่ แถมยังมีโชคลาภให้ได้ลุ้นอีกด้วย ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม ชาวราศีเมษ โชคดีมาเยือนเดือนสุดท้ายของปี ก็ยังปัง โดยเฉพาะเรื่องการงาน มีโอกาสเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ค้าขายได้กำไรดี ส่งผลให้การเงิน มีโอกาสรับทรัพย์อย่างเต็มที่ในช่วงปลายปีนี้ ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ดวงดีโดยเฉพาะเรื่องการเงิน หากหวังเรื่องเงินก้อนใหญ่ สมหวังสมดังปรารถนา และยังจะได้โชคลาภในรูปแบบของเงินทอง หรือของขวัญของกำนัน จะได้มาแบบเหนือความคาดหมาย ราศีกัน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ดวงการเงินมาเต็มในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้ ฐานะการเงินดีขึ้น มีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาทำให้ชื่นใจ และมีเงินก้อนใหญ่มากในช่วงปีหน้าฟ้าใหม่อย่างแน่นอน ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม มีทิฐิแรงกล้า กล้าเผชิญต่อสิ่งต่างๆ โกรธง่ายหายเร็ว ใจน้อย แสนงอน เก็บรักษาความลับเก่ง ใจคอเข้มแข็ง เป็นนักต่อสู้ ไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาและอุปสรรค อารมณ์แรงฉุนเฉียว มีไหวพริบดี ชอบศึกษาศาสตร์ลี้ลับ มีอำนาจจิตและความคิดที่รุนแรง คารมคมคาย อดทน เก็บซ่อนความรู้สึกได้ดี สิ่งที่ลงทุนหรือทำไว้จะประสบผลสำเร็จ ทำให้มีรายได้มากขึ้น เงินทองถูกใช้ไปหลายทาง จึงควรวางแผนการเงินให้ดี การที่ท่านรู้จักบริหารทรัพย์สินเงินทองด้วยตนเอง ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย สุรุ่ยสุร่าย ตามใจตนเอง การเงินของท่านจะดีขึ้นไปพร้อมๆกับตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นด้วย การเจรจาติดต่อทางธุรกิจกำลังดำเนินไปได้ด้วยดี จะมีความกระตือรือร้นในการทำงานมากยิ่งขึ้น ผู้ใหญ่จะเมตตาช่วยเหลือ เมื่อเอ่ยปากขอสิ่งใดก็มักจะได้รับการอนุมัติด้วยดี เพื่อนร่วมงานจะให้ความร่วมมือช่วยแบ่งเบาภาระโดยไม่ผิดผิวหรือต้องการสิ่งตอบแทน หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ